กล่าวสวัสดีนะครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นี่ก็มาเก็บเห็ดนะครับ นี่เป็นเห็ด น้ำหมากนะครับ เห็ดน้ำหมาก สีแดงนะครับ นี่นะครับ น้ำหมาก นะครับ จะมีเห็ดน้ำหมาก อ๋อนี่เป็น ลูกของเห็ดไข่นะครับกำลังขึ้นนะครับนี่ กำลังขึ้นเล็กๆนะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับ ยังไม่โต ยังเก็บยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ ก็ต้องหาดู แถบๆนี้ก่อนนะครับเผื่อ มีตัวที่ แตกออกมา ใหญ่นะครับ บานนะครับ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ช่วงนี้เห็ดไข่จะออกเยอะนะครับ เห็ดไข่ ต้องค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆจับจ้องค่อยๆมองไปเรื่อยๆเพราะบางทีใบไม้จะปกไว้นะครับ ใบไม้จะปกมันจะปิดไว้เรามองไม่เห็นนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ตามร่องน้ำเนี่ยชอบเกิดนะครับ เพราะว่าบางทีคนเขาหาเขาไม่ได้หาในร่องน้ำนะครับ เขาเดินผ่านร่องน้ำ นี่นะครับอีกดอกหนึ่ง อ๋อเห็นหืม เห็นแต่ลูกมันนะครับนี่ เห็ดไข่นะครับเห็นแต่ลูกนะครับยัง ไม่บานยังไม่โตนะครับเก็บไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว พอมันบานพอมันโตค่อยมาเก็บนะครับ เดินสำรวจหานะครับ ต้องมีต้องมีอีกแน่นอน มันหาก็พอได้อยู่นะครับ ขยันหาก็เออ พอได้แกงอยู่พอได้ปน พอได้ปนอยู่นะครับถ้าเรามันหา มันเดิน โอ้ บ่เห็นเลย เห็นสามสี่ดอกดอกกิดเห็นแต่ลูกมัน มันกำลังเกิด เห็นแต่ลูกมันกำลังเกิด ตัวบานใหญ่ๆยังไม่เห็นเลย ไอเห็ดไข่นี่จะออกเป็นกลุ่มเลยนะครับ ออกเป็นฝูงนะ ออกทีก็สามสี่ดอกอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วดวงไผ่ดวงมันเด้อ แล้วดวงใครดวงมันนะครับโอ้ยรอยเขาเก็บไปแล้วนะครับนี่ เขาเก็บไปแล้ว โอ้เห็นแล้วแล้วเห็นแล้ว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  เห็นบานใหญ่แล้วโอ้นี่ นี่ นี่นะครับ นี่นี่ลูกมันนะครับนี่ นี่นี่แม่มัน นี่ นี่นะครับนี่ลูกมัน กำลังเกิด เดี๋ยวรอให้ มันโตก่อนค่อยมาเก็บนะครับ รอให้มันโตก่อน มาแล้วนะครับนี่รอยเขาเก็บไปแล้ว มันจะมีเพื่อนนะครับมันไม่ได้เกิดแค่ดอกเดียวนะ จะมีเพื่อนนะครับนี่รอยเขาเก็บไปแล้วนี่ นี่เราเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอยคนมาเก็บไปก่อนเราแล้ว นี่นะครับสวย น่าอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยว โอ้ยนู่นเปื่อยหมดเลยนู่น โอ้นี่ลูกมันอีกครับนี่ นี่ลูกเยอะเลยนี่ นี่ ยังไม่บาน กำลังแทงดินออกนะครับ กำลังแทงดินออก นี่ก็บานจนเปื่อยแล้ว บานจนเปื่อยแล้วนะครับ กำลังแทงดินออก โอ้ ชอบเกิดตามโพนจอมปลวกนะครับ เกิดแถวโพนจอมปลวก เดี๋ยวดูโพนนี้ก่อนมีไหม โอ้มีมีมี เน่าแล้วนี่ อืมเน่าแล้วครับ เน่าแล้วนี่ เน่าแล้ว เน่านะครับ เน่าแล้ว ไว้นี่แหละให้มันเป็นเชื้อเห็ด ในปีต่อไป นี่นะครับคุณแม่กำลังขึ้นนะครับนี่ เต็มเลยกำลังขึ้นเดี๋ยวปกไว้ดีกว่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาทีหลัง นี่สองดอกนะครับ สองดอกเดี๋ยวปกไว้ก่อน เดี๋ยวหาอะไรปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเอา ว่าเราเจอวันนี้เราเจอแต่พวก ที่เป็นดอกกำลัง จุ่มๆออกนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ ผมจองไว้เลยครับเด้อตรงนี้จองนะครับห้ามมีใครมาเอานะครับ ตรงนี้สองดอกตรงนั้นด้วยดอกหนึ่ง ตรงนั้นสองดอกเป็นสี่ดอกนะครับจองไว้สี่ดอกแล้ว ปิดไว้นะครับปิดไว้ก่อน เดี๋ยวคนมาเห็น โอเค สี่ดอกนะครับจองไว้สี่ดอกแล้ว จองไว้เรียบร้อยสี่ดอกแล้วครับเด้อจำไว้นะครับคุณแม่ จะทันเขาไหมครับพรุ่งนี้ ไม่ใช่เขาจะมาเอาก่อนเราปะ <laughs> จองไว้สี่ดอกนะครับ จองไว้แล้ว โอ้เห็ดไข่ออกเยอะเลยนะครับ แต่มันแต่เขาเก็บเอา เอาตัวที่ใหญ่ๆไปแล้วเอาตัวที่มันบานไปแล้วเรามาหลังเขาเนาะ ธรรมดาแล้วครับมาหลังเขา ถ้าจองไว้ก็โอเคแหละ ไม่รู้ทันเขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดู สรุปได้ ได้สองดอกถ้า ดอกเมื่อกี้บานก็ได้เยอะอยู่นะครับถ้าดอกเมื่อกี้บานนะ ที่ดอกเมื่อกี้ยังไม่บานไง ดอกเมื่อกี้ยังไม่บานก็เลย ได้แค่สองดอก ดอกเมื่อกี้บานก็ได้เกือบสิบดอกนะครับ อ่านะครับนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยแก่แล้ว โอ้ยแก่แล้วนะครับเน่าแล้วนี่ เห็ดไข่นะครับเน่าแล้วเน่าแล้ว เอาไว้นี่นะครับให้เป็นเชื้อเห็ดอยู่นี่ ปีหน้าจะได้ขึ้นอีก เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ ได้แค่สามดอกนะครับ นี่นะครับเห็ดไข่นะครับกำลังขึ้นเดี๋ยวเอาของปิดไว้ก่อน เอา ใบไม้ปิดไว้ก่อน เออปิดไว้เดี๋ยว จองไว้นะครับจองไว้แล้ว จองไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา มันมีแต่ตัวที่กำลังขึ้นจุ่มๆนะครับ ตัวที่มันบานนะเขาเก็บไปหมดแล้ว มาไม่ทันเขา มาไม่ทันเขา เห็ดข้าวหมากนะครับเห็ดน้ำหมาก แก่แล้วนะครับแก่แล้ว ก็กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับแต่ที่จองไว้ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้จะเข้าไปดูนะครับ ที่จองจองไว้หมดแล้วนะครับ จองไว้สามสี่ดอกแล้ว จองไว้ก็หกเจ็ดดอกนะครับ จองไว้เจ็ดดอกแล้ว ไม่รู้ว่า จะทันเขาไหมนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าทันเขาหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ใช่คนหาเห็ดไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะครับเนาะคนอื่นก็หาเหมือนกัน ต่างคนต่างก็หานะครับ หากันเยอะหากันหลายท่านนะครับ หากันหลายคน ถ้า นี่นะครับ นี่ก็ นี่นะครับ ดอกหนึ่ง นี่นะครับ ดอกหนึ่งอีก เก็บไปก่อน ได้ <laughs> เก็บไว้นะครับ จองอะไรเด้อ มีแต่เห็ดไข่เลยนะครับ จองเห็ดไว้เดี๋ยว เวลาไปเอาจริงๆนะครับ หาไม่เจอนะครับ เวลาจะไปเก็บจริงๆหาไม่เจอจำที่ไม่ได้ลืมที่ โอ้ เห็นดอกเห็นเห็ด น้ำหมากนะครับ เห็นเห็ดน้ำหมากดอกใหญ่ ดอกใหญ่โอ้เห็ดหน้าเลเห็ดหน้าเล เห็ดหน้าเลนะครับ อืม เห็ดหน้าเล สีมันจะออกเลๆนะครับ สีออกเลๆม่วง แต่แค่นี้ก็เอา เอาไปสมทบกับของเก่า มาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ เอาไปให้ยายน้อยตำน้ำพริกวันนี้ โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าเลนะครับ นี่ นี่กำลังขึ้นเลยนะครับ นี่กำลังขึ้นเลย นี่นะครับ โอ้สองดอก สองดอกสองดอก สองดอก อืม เห็ดไข่กำลังขึ้นนะครับแม่ ไปด้วยก่อน นี่ลูกมันนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไว้ไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตามดูนะครับ ว่าจะเกิด จะบานได้ใหญ่ไหม ให้เราจะกล้ามา มาเลยเอากระตามา กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ โคนนี้มีไหม เห็ดไข่ ไม่มี ถ้าเราหาใจเย็นๆนะครับ หาแล้วก็เคลียร์หาเดินหาใจเย็นก็ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะถึงเวลาพาคุณตากลับบ้านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม ได้แค่นี้นะครับ เห็นตัวบาน ตัวไม่บานเห็นเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้ทันเขาไหม ขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ